โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกตัวส้วมนะ เป็น Skibidi นะครับ เดี๋ยวถือให้ดูก่อนนะครับ นี่เห็นไหมถือได้จริงนะครับ ย้ายที่ก็ได้ สำหรับกติกานะผมที่ใครที่อยากได้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ที่สำคัญเลยก็คือพิมพ์ชื่อตัวเองด้วยนะครับ พิมพ์ชื่อเหตุผลนะทำไมถึงอยากได้นะครับ แต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว dupe นะครับ เป็นตัว dupe นะ ถ้าสมมติตัวมันหายไปอันนี้ไม่รับผิดชอบนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ตัว dupe หรือสคริปต์นะ ก็ดูวิธีการสอนด้านล่างนะครับ แต่อันนี้ผมมาแจกคนดูนะครับ และก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวการันตีนะผม 89 นะ ตัวแท้นะครับ อันนี้เลยนะครับ 89 การันตีนะ มีเกลือด้วย เดี๋ยวให้ดูเกลือนะครับ นี่มีเกลือ มีส้วม มี WL แล้วก็มีบ้านนะบ้านคริสต์มาส สำคัญนะครับ อย่าลืมพิมพ์เหตุผลนะ ทำไมถึงอยากได้ Skibidi ตัวนี้นะครับ คอมเมนต์ไหนถูกใจหรือว่ากดไลค์เยอะที่สุดนะ ผมก็จะ add ไปนะครับ แล้วก็เข้ามารับได้เลยนะ